ห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดแปดเอ๊ะท่าใดอีกเนาะบัดนี้เบิ่งมาใน YouTube ห้าหกจะเออมันคือสิแม่นละจังสิละเอาซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนมื้อแลงสิไปเบิ่งหมอลำค่ะ อืมอ่ะแม่นละแม่นละแม่นละจังสิละมวย เด่นคักมื้อแลงนี่ สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภัสราตื่นแต่เช้ามาแต่งตัวแล้วก็มาซ้อมเต้นค่ะเพราะว่าวันนี้สิไปเบิ่งหมอลำจะไปดูหมอลำนะคะในหมู่บ้านเขาบอกว่าสนุกสนานแน่นอนคืนนี้แต่มองท้องฟ้าไปเอ๊ะแล้ววันนี้อากาศมันจะเป็นใจไหมล่ะให้ไปม่วนหน้าหาน่ะเอาตรวจสอบพร้อมกันไปเลยนะคะภาพถ่ายดาวเทียมณช่วงเวลานี้เอามาแล้วภาพถ่ายดาวเทียม กลุ่มเมฆฝนที่มีโอกาสจะเกิดฝนณวันนี้ปกคลุมทั้งประเทศเลยอ่ะเน้นๆที่ภาคอีสานตอนล่างเห็นเป็นจุดเล็กๆนะแถวแถวศรีสะเกษอุบลราชธานี มันฝนตกอยู่บ่คะบอกกันมาแน่และสภาพอากาศวันนี้จะปิดทั้งวันเลยค่ะฟ้าครึ้มบางพื้นที่มีละอองฝนป๊ะๆแปะๆตกลงมาแบบเนี้ย เพราะอะไรเพราะช่วงนี้ร่องฝนภาคผ่านจากภาคเหนือและย้อยลงมาสู่ภาคอีสานไปไหนไปนู่นไปนู่นไปทะเลจีนใต้ตัวดีนู่นนะคะเอ้าปกติเป็นตัว แอล นี่ตอนนี้หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงในทะเลจีนใต้พัฒนาตัวเป็นพายุดีเปรสชันเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชมค่ะเห็นไหมคะนู่นๆพายุดีเปรสชันแล้วเขาจะส่งผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทยส่วนลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ช่วงนี้ก็กำลังแรงภาคใต้ฝนตกกรุงเทพมหานครก็ฝนตกเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ฝนตอนช่วงเช้าๆจะไม่ได้เป็นฝนชัดเจนแบบตกสู้ลงมาแต่จะเป็นละอองฝน เล็กๆน้อยๆเวลาขับรถไปจะสังเกตนะคะบริเวณหน้ากระจกจะมีจุดๆๆๆเกิดขึ้นนั่นแหละค่ะฝนแบบนี้แล้วฟ้าปิดทั้งวันฝนจะมาจริงๆตอนไหนสี่โมงเย็น มาแล้วคนที่เขาเลิกงานช่วงเวลาคนเลิกงานฝนมาดีดีค่ะวันนี้ฝนตกตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปลากยาวไปถึงช่วงกลางคืนเลยนะเน้นๆทางฝั่งตะวันออกของประเทศไทยฝั่งตะวันออกคืออะไรมั่งตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออกจริงๆเนี่ยตะวันออกที่เป็นภาคที่เขาไปเที่ยวกันอะตราดจันทบุรีระยองชลบุรีเนี่ยช่วงนี้ค่ะฝนตกวันนี้สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะส่วนคลื่นสำรวจคลื่นกันหน่อยค่ะเตือนกันตลอดเตือนต่อเนื่องไปเลยละกันนะคะสีชมพูม่วงๆตรงเนี้ยประชิดฝั่งเข้าไปเรื่อยๆทะเลอันดามันเน้นๆอันดามันตอนบนภาคใต้ตอนบนเรือเล็กยังควรงดออกจากฝั่งนะคะเช่นเดียวกับอ่าวไทยค่ะคลื่นก็สูงประมาณสองเมตรไปเที่ยวระมัดระวังนะช่วงนี้ ไอ้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของพายุมีพายุเหรอและจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยไหมคำถามเกิดขึ้นมากมายนะคะอธิบายแบบนี้ละกันค่ะร่องฝนที่เกิดขึ้นทางตอนบนของประเทศไทยเขาพาดผ่านพอไปเจอนู่นพายุดีเพรสชันตรงนู้นน่ะนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นลักษณะของฝนตกแต่ถามว่าฝนตกจริงๆได้รับผลกระทบจริงๆแต่เป็นผลกระทบทางอ้อมนะอย่าเพิ่งตกใจนะคะเป็นลักษณะของฝนนั่นแหละฝนจะหนักขึ้นช่วงไหนก็คือช่วงที่เขาพัดขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนไปแล้วพฤหัสบดีพอเขาสลายตัวค่ะฝนจะกระจายออกมาจากจุดศูนย์กลางกลับไปไหนล่ะก็กลับมาที่ประเทศไทยนี่แหละแหมมาอีกละ วันหยุดยาวฝนไม่ค่อยเป็นใจเลยให้ใครไปเที่ยว